สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาห่อข้าวต้มยอดมะพร้าวนะครับ มีข้าวเหนียวที่เตรียมไว้นะครับ กับกล้วยนะคะทุกคน แล้วก็ใบยอดมะพร้าวนะครับ อันดับแรกเราก็จะเอายอดมะพร้าวมานะคะ แล้วก็คลี่ออก แล้วก็เราจะหักกะปริมาณที่เราจะต้องการเอาไอ้ข้าวเข้าไปนะครับ ครับ ก็จะห่อเป็นทบไปทบมาสองครั้งนะคะทุกคนนะครับ เราจะหักอันดับแรกนะครับ พอเราหักแล้วเราก็จะเอาข้าวเข้าไปนะครับ ตักเข้าไปเลยนะครับ ตักข้าวเข้าไปปริมาณไม่ต้องมากหรือว่ามากแล้วแต่เราจะกะปริมาณถูกนะครับ ครับ แล้วก็เราก็จะเอากล้วยเข้าไปเป็นไส้ข้างในนะครับ ทุกคนครับ อันนี้ความยากความง่ายมันอยู่ที่เรากะปริมาณข้าวเข้าไปนะครับ ก็ต้องทำให้เสมอกันนะครับ แล้วเราก็จะหักใบตองทบไปอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะครับ หักทบไปนะครับ แล้วก็จับรีดจับรีดนะครับ ยายาอาจจะไม่ค่อยเก่งเนาะ ก็คือเนี่ยนานๆที่จะห่อทีนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยทรงอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะทุกคน เสร็จแล้วเราก็เอาเชือกฟางนะครับ มามัดนะครับ อันดับแรกเราต้องกดตรงหัวก่อนนะครับแน่นๆ แล้วก็ทบไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ตรงนี้เราต้องจับแน่นๆนะ เพราะว่าถ้าจับหลวมปั๊บมันก็ทำให้น้ำเข้าไป มันอาจจะข้าวอาจจะไม่สวยได้เนาะ จับแน่นๆทบๆนะครับ ทบไปจนจบนะครับ ข้าวต้มยอดมะพร้าวนะครับ ก็จะห่อในช่วงเทศกาลวันสารทเขมรนะครับ ก็จะเป็นประเพณีของคนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ถ้าที่อื่นก็จะหากินยากนะครับ ส่วนมากก็จะห่อข้าวต้มเป็นใบตองนะครับทุกคน ถ้าเห็นข้าวต้มยอดมะพร้าวก็ถือเลยครับว่าเป็นของคนสุรินทร์เลยนะครับ เป็นประเพณีวันสารทเขมรนะครับ หรือว่าสารทสวยนะครับ แล้วห่อเสร็จแล้วนะครับ ถ้ามันยาวเกินเราก็ตัดทิ้งไปนะครับ ทุกคน ก็ได้แล้วนะครับ ทรงอาจจะเบี้ยวๆหน่อยนะทุกคน นี่ไงที่ยายาห่อเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องรีวิวให้จบนะคะทุกคน ขั้นตอนต่อไปเราต้องเอาไปต้มที่หม้อกันนะทุกคน ไปต่อเลย ใส่ข้าวต้มไปกับน้ำนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ให้ท่วมเลยทุกคนครับ แล้วเราก็ตั้งไว้รอให้มันเดือดนะครับ เดือดเสร็จเราจะดูครับว่ามันสุกไหมนี่ แล้วก็ต้องออกมาชิมดูนะครับว่าสุกหรือเปล่านะทุกคน กลิ่นหอมออกมาเชียวนะครับ ครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวเราจะหยิบขึ้นมาดูนะฮะทุกคน นานๆจะได้กินทีนะครับ ช่วงสารทเขมรนะครับ ปีละครั้งนะฮะ ผุดๆสวยมากนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอามาชิมต่อกันเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ ข้าวต้มยอดมะพร้าวนะครับ ของคนจังหวัดสุรินทร์นะครับ หากินยากนะ แล้วเราก็ได้แล้วนะคะ ข้าวต้มมัดนะคะทุกคน มันจะแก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 ะแล้วก็รีวิวให้ดูนะคะว่ามันอร่อยหรือว่าข้างในมันทรงมันสวยไหมที่เราห่อไปนะฮะ ยาห่อไป แกะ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 ร่วนๆนะฮะ ก็เป็นเชือกฟางเนาะ แล้วก็แกะแล้วก็โยนทิ้งไป แล้วก็แกะดูเนื้อข้างในนะฮะว่าสวยหรือเปล่า นี่มาดูกันนะคะว่าเนื้อสวยหรือเปล่านะคะทุกคน นี่สวยมากอ่ะ สวยอยู่ ผ่านนะคะ ผ่านไหมฮะทุกคน พอได้อยู่ไหม ได้สิ ได้สิ ร้อนนะคะ ร้อนมาก ครับ เดี๋ยวจะชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่า งับ อุ้ย หอมมันค่ะ ผ่านค่ะฮะ ทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ ร้อนๆ ชาติดีเลยทีเดียวนะ